สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจสาวก Honda Civic กันบ้างดีกว่า วันนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นชายไทยทุกยุคทุกสมัย วันนี้เป็นโฉมหนึ่งเลยที่ว่ากันว่าหล่อเท่ที่สุดแล้วของ Civic นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Honda Civic เอฟ ซี Minorchange หนึ่งจุดแปด E Auto ไมล์ สามหมื่น Honda Civic เอฟ ซี ครับ สุดยอดรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นที่ว่ากันว่าโฉมนี้คือโฉมที่สวยและหล่อที่สุดแล้วของ Honda Civic นะ วันนี้เรามีตัวนี้มาให้ดูเลย สองพันสิบเก้า Honda Civic เอฟ ซี ตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด E ไมล์ สามหมื่น ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แล้วที่สำคัญมันเป็น Minorchange แล้วด้วย เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้ๆ แล้ววันนี้เป็นสีน้ำเงินตอนที่เปิดตัว Minorchange ใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทเลย มาพร้อมชุดแต่งโมดูโลเท่ๆ รอบคันแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ แจ้งให้ทราบก่อนนะฮะ คันนี้จริงๆ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับนะ แต่เป็นรถที่เขาผ่อนไม่ไหว เพราะนั้นเป็นรถที่ไฟแนนซ์ยึดนะฮะ เราไปประมูลมาจาก Honda Leasing นะครับ และคันนี้มีการจดทะเบียนมาใหม่นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไป ไม่ใช่ว่ารถไม่สวย รถเคยเป็นซาก รถชนหนักอะไรไม่มีนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมขาดต่อภาษีครบ สาม ปีนะ ภาษีประจำปีไม่ได้ต่อ สาม ปีโดนยกเลิกป้าย เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นจะต้องจดทะเบียนขึ้นมาใหม่นะ เอกสารเดิมยังอยู่ครบถ้วนนะครับ รถบ้านมือแรกมือเดียวมี book service ครบนะ เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายใช้งานได้ตามปกติแน่นอน อ่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เรื่องชนหนักไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ แต่เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมประกันภัยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะฮะ ตอนที่เราไปประมูลมาก็มีรอยเพิ่มเติมนิดหน่อย เก็บสีเพิ่มเติมที่เราทำให้ประมาณ ห้า ชิ้นแถวๆนี้ พร้อมกับเราใส่สเกิร์ตเพิ่มมาให้ด้วยหล่อๆ แถมเปลี่ยนยางให้อีก สี่ เส้น เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเล็งอยู่บอกเลยราคาช่วงท้ายว้าวแน่นอนนะครับ มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้าเป็น Minorchange โครเมียมยาวตลอดทั้งแนว โอ้โห หล่อมาก มาตัดกับตัวรถสีน้ำเงินนี่ดูเท่มากนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ สวยดีนะ สีน้ำเงิน สีดำ สีโครเมียม ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นตัว E นะฮะ โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะครับ แล้วก็ Minorchange และจะมีคิ้วโครเมียมมาให้ด้านล่างเท่ๆ ไฟตัดหมอกจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวไม่ท็อป ก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆ ชุดแต่งโมดูโรอันนี้ผมใส่ให้นะฮะ ผมแต่งให้เลย นี่หล่อๆ นี่สวยมาก โคมไฟหน้าสวยใสปิ๊งเลยนะครับ ด้านล่างโครเมียมสวยๆ สเกิร์ตโมดูโรรอบคันเท่ๆ ฝาโปร่งจำได้ว่าไม่ได้ทำครับ ขัดให้อย่างเดียว สีสันฝาโปร่งนี่มาจากลานประมูลแบบนี้เลยนะครับ ออกแดดสวยใสเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ อันนี้ขัดให้อย่างเดียว เพราะไปยังบางมากนะครับ แต่ที่ทำจำได้ว่ากันชนนะทำ เพราะว่ารอยขนแมวถลงถลอกอะไรเยอะ ผมก็เลยจับใส่สเกิร์ตไปซะทีเดียวเลย เพราะรุ่นนี้มันต้องแต่งว้าซีวิกมันต้องแต่งครับ มันจะได้หล่อๆแบบนี้อาภาพรวมแบบขวานะ บางชิ้นก็ขัด บางชิ้นก็ทำ พร้อมกับผมจับใส่สเกิร์ตทรงโมดูโลให้เลยรอบคันเท่ๆแบบนี้ วันนี้ทำออกมาแล้วสวยใสเนียนตลอดทั้งแถบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ มี Smart Entry ให้เช่นกันนะครับ มีฟิล์มมาให้อันนี้จากเจ้าของเดิมให้มานะครับ สวยๆเลย กระจกข้างรุ่นนี้มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะฮะ หลังคาไม่ได้ทำล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ มาจากลานประมูลแบบนี้เลย แจ้งให้ทราบมีขี้นกเบาๆหนึ่งจุดตรงนี้นิดหน่อย แต่ทำอะไรไม่ได้ขัดให้อย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันผิวเดิมผิวสวย เพราะฉะนั้นไม่น่าไปยุ่งอะไรก็เลยขัดให้อย่างเดียวนะครับ ล้อครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยครับ ตัว E ได้แม็กลายนี้เลยหน้าเงาร่องดำซึ่งแม็กยังสวยสภาพดีมาก ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยนะครับ เจ้าของเดิมก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้ ส่วนยางตอนเข้ามาไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยสวย เพิ่งเปลี่ยนให้ อันนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องให้เลยเมื่อเช้านี้ เป็นยางใหม่นะครับ แต่เป็นล็อตท้ายปีนะฮะ ปลายปีอ่ายี่สิบสามนะครับ แต่เป็นยางแกะกล่องเพิ่งลงพื้นเมื่อเช้าอ่าเป็นของ Maxxis นะครับ เบอร์ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นใหม่แน่นอน ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมดอกนิ่มใช้กันได้อีก สี่ห้า ปีแน่นอน ล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกัน แม็กหลังก็สวยใช้ได้นะครับ หน้าเงาร่องสีเทาเข้ม ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีถลอกอะไร ยางเพิ่งลงพื้นเมื่อเช้านะครับ แต่เป็นล็อตปีที่แล้วนะฮะ ปียี่สิบสามของ Maxxis เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้น ยังสวยยังนิ่มยังคมยังลึกใช้กันได้ยาวๆ โครงสร้างกันต่อประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับ ขอบยางดึงออกมานะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะสวยงาม อยู่คร บ ซอกประตูด้านในก็แห้งสนิทนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดี เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้ว โอ้ก็ยังเหนียวนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในก็เดิมๆนะฮะน็อตด้านในเดิมๆนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะกาวอะไร เสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คอึ๊บ สวยงามอ่ะดึงให้ดูทั้งแนวเลยด้านล่างเม็ดอาร์คอึ๊บอยู่ครบแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีน็อตแก้มไม่เคยขยับไม่เคยถอดซอกในแห้งสนิทนะครับ มาด้านหลังกันต่อเลยนะครับสปอยเลอร์นี่ต้องบอกว่าอันนี้ของเจ้าของเดิมให้มา ผมใส่เฉพาะสเกิร์ตด้านล่างนะฮะสปอยเลอร์นี่ได้มา เขาของเจ้าของคนแรกติดมาอยู่แล้วส่ง อาร์ เอส เท่ๆไฟท้ายบุมแมลงซ้ายสวยฝาหลังจำได้ว่าขัดอย่างเดียวนะครับสีสันโอเคไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนก็รู้สึกจะขัดอย่างเดียวนะกันชนไม่ได้ทำอะไรนะฮะแต่เราก็ใส่สเกิร์ตไปเลยละกัน นะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะตัว Minorchange นี่ด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ก็เท่ดี กันชนหลังขัดให้อย่างเดียวโอเคสวยใช้ได้นะครับฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนี่นะครับ เปิดมาแล้วนะฮะ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิท เม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของ Honda ฝากระโปรงหลังแหวกกันหน่อย เป็นไงน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทก้มเข้าไปด้านในก็เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทรูกลมคมกริบ มีถาดมาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากพรมด้านหลังสวยมากเนียนกริบกริบเลย รุ่นนี้มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครันเช่นเดิมล้ออะไหล่รุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะครับด้านหลังแห้งสนิทนะครับแนวซิลิโคนแห้งผิวพรรณแห้งไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊ส ไม่มีสนงสนิมอะไรทุกอย่างบางเดิมใสจากโรงงานนะครับมาแถบซ้ายกันต่อบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด แล้วก็ใจใส่สเกิร์ตโมดูโลให้ด้วยรอบคันนะครับผิวพรรณวันนี้มาสวยเนียนใส เคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะครับประตูหน้าคิดว่าขัดนะครับ มีขนแมวเบาๆขัดให้อย่างเดียวมือจับ Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มอันนี้เจ้าของเดิมให้มากระจกข้างมีไฟเลี้ยวอ่ะล้อกันต่อล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางให้เมื่อเช้านะครับแม็กซิสนะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมใช้กันยาวๆนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะครับแม็กสวยหมดเลยสี่วงถือว่าขับเก่งนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ยางแม็กซิสยางใหม่แกะกล่องเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าดอกสวยคมลึกใช้กันยาวๆโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดออกมาแล้วนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี ลงท้ายด้วย ที หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง สาม ครับ เอาหน้าซ้ายครับขอบยางดึงออกมายังถือว่าเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเม็ดอาร์คด้านล่างสวยงามแก้มซ้ายน็อตมีถอดมาทำสีนิดหน่อยภาษีไม่มีให้ดูเพราะว่าขาดเกินสามปีนะขับอย่างเดียวเดี๋ยวจดทะเบียนใหม่แจ้งให้ทราบก่อนจดทะเบียนใหม่กระจกเดิมของ Honda นะฮะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ยอดนิยมเลยครับเบนซิน iVTEC หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสี่ โลลิตรนะครับคันนี้ไมล์แท้ สามหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับโครงสร้างกันต่อซอกในด้านขวาครับน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับซับในด้านขวาแห้งสนิทรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับเบ้าโช้คตัวอักษร เอฟ เอ อาร์ คมคมเม็ดอาร์คสวยๆแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะครับคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กสีดำนะฮะสวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนแชสซีแห้งสนิทสวยงามคานตรงกลางก็เป็นเหล็กสีดำนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นฝั่งซ้ายเป็นเหล็กสีดำเช่นกันเดิมๆเลยนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะ ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้อ้าวเกินแล้วก่อนออกรถเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับแต้มสีหัวน็อตจุดต่างๆอยู่ครบถ้วนเลย เอฟ เอ แอล คมๆเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทซับในรูกลมคมกริบเม็ดอาร์ครุ่นนี้ดูง่ายครับไม่มีอะไรบางแห้งสนิทเดิมๆซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับแต่แก้มซ้ายมีพ่นนะครับมีถอดมาพ่นนิดหน่อยนะมีเคยเคมสีเก็บเก็บงานสีนิดหน่อยนะแก้มจะมีรอยถอดแต่ซอกในเดิมหมดครับน็อตเนิร์ดอะไรเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมนะฝาโอเคน็อตเดิมไม่มีขยับฝาด้านใต้แห้งสนิทนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดอยู่ครบเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยขยับนี่สุดยอดยังค่อนข้างเดิมมากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันตามสเปคโรงงานนึกก่อนเบาะหนังหรือเบาะผ้าจำไม่ได้แต่ตอนไปประมูลมาก็ต้องบอกว่า เป็นเบาะหนังนี่แหละแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมก็เลยหุ้มให้ใหม่ละกันนะครับเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะฮะนี่ทรงวัยรุ่นเลยชุดนี้นะครับสวยเลยนะเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่นะครับสวยใสสะอาดสะอ้านเนียนตาส่วนแผงนี่คือเจ้าของเดิมให้มานะครับให้มาแบบนี้เลยแผงนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะคิ้วโครเมียมอะไรก็สวยงามใช้ได้ฟิล์มนี่คือเจ้าของเดิมให้มายังสวยใช้ได้นะครับด้านหลังฟิล์มอะไร เอ็กซ์ต้าโค นะครับก็ยังสวยดูดีใช้ได้แผงประตูนะครับไม่ได้ยุ่งอะไรเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยสวยใสใช้ได้ส่วนเบาะนั่งอันนี้ผมทำใหม่นะผมทำใหม่ให้เลยเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะห้องโดยสารก็กว้างนั่งสบายนะครับหัวหมอนสองตำแหน่งตรงกลางเป็นที่เท้าแขนพร้อมร่องวางแก้วน้ำห้องโดยสารด้านหลังรุ่นนี้ผมว่าก็นั่งสบายดีนะเบาะเบอร์อะไรก็ตัวใหญ่องศาการเอนก็ใช้ได้นะครับนั่งทางไกลน่าจะนั่งสบายมีพื้นที่ด้านบนเพดานก็ยังพอเหลือๆก็ปลอดโปร่งอึดมาไม่อึดอัดนะครับนั่งสบายนะเข้าออกขึ้นลงง่ายนะครับเป็นรถเก๋งไซส์ขนาดมาตรฐานตัวเบาะนะครับใช้ได้นะครับเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่ใหม่แน่นอนส่วนแผงนี่คือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้ก็ถือว่ายังสวยมากฟิล์ม เอ็กซ์ต้าโค ยังสวยขอบคุณมากประตูหน้าซ้ายแผงอันนี้เจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยสวยฟิล์ม เอ็กซ์ต้าโค สวยๆเบาะนั่งเราทำให้นะครับเบาะหนังเทียมสีดำด้ายแดงยังสวยมากไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะครับกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนกันไมล์ปัจจุบันโอ้โหเรือนไมล์เท่มาก <laughs> กราฟิกสวยเลย สามหมื่น โลนะจ๊ะนี่ สามหมื่น โลนะครับเปิดแอร์ก่อนร้อนได้แอร์ดิจิตอลเหมือนกันนะอ่าแอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแอร์ auto ก็มีนะฮะไล่ฟ้าหน้าหลังก็มีนะได้แอร์ดิจิตอล full option เหมือนกันนะครับอ่ะคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นสีดำอันนี้เหมือนกันนะครับมีทั้งส่วนที่แข็งๆแล้วก็ส่วนที่นุ่มๆนะครับถุงลมสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับแต่ที่เริ่มไม่เหมือนคือหน้าจอนะครับจะเล็กกว่าตัวท็อปพอสมควรนะก็จะเป็นจอที่แบบสัมผัสไม่ได้นะครับแต่เล่นได้หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธเชื่อมต่อโทรส่งโทรศัพท์อะไรเนี่ยได้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับบลูทูธได้อ่ะสองอย่างนี้ก็ครบแล้วล่ะนะฮะมาพร้อมกล้องหลังมีให้เหมือนกันแม้ว่าจอจะเล็กน่ารักจุ๋มจิ๋มแต่ก็โอเคนะนะให้มาก็ขอบคุณนะมีมุมมองเดียวนะฮะเลนส์วายนะครับเลนส์กว้างอ่ะแล้วก็คอนโซลสองชั้นเช่นเดิมด้านล่างก็จะเป็นรู ยู เอส บี และนี่อะไร เอช ดี เอ็ม ไอ น่าจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่ท็อป ก็จะมี power outlet กับ ยู เอส บี สอง รูแค่นั้นนะครับ เกียร์ เกียร์นี่เหมือนกันนะครับ เกียร์ ซี วี ที หน้าตาเหมือนกันนะครับ ก็คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ใช้ไม่ยากครับรุ่นนี้ บล็อกนี้เกียร์ค่อนข้างใช้มานานทนทานแน่นอน ได้เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ auto brake hold มีเหมือนกัน มีโหมดการขับขี่ Econ Mode หรือประหยัดเหมือนกันนะครับ ตรงกลางนี่เหมือนเลยนะครับ ร่องวางแก้วน้ำวางได้แก้วสูงแก้วต่ำที่เท้าแขนเลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ยู เอส บี ไม่มีนะครับสำหรับตัวไม่ท็อปก็ ยู เอส บี ตรงนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยคล้ายๆนะครับ คล้ายๆก็คือมี Cruise Control ให้เหมือนกันนะครับ มี Multi Function ให้เหมือนกัน เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ โลโก้สวยนะครับ Airbag มี แต่ที่เริ่มไม่เหมือนคือวัสดุนะครับ ก็จะเน้นเป็นพลาสติกเรียบๆสีดำไปนะครับ ไม่ได้มีพวกวัสดุสีเทาอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็ตัวหนังนี่จะไม่ใช่หนังแท้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุแบบวัสดุสังเคราะห์นะครับ ก็ยังสวยใช้ได้นะฮะ เนื้อพวงมาลัยใช้ได้ ปรับได้สี่ทิศทางอันนี้น่าจะเหมือนกันลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังโอเคอันนี้เหมือนกันนะครับอ่ะกระจกไฟฟ้าคู่หน้าเป็นออโต้เลย อันนี้เหมือนกันนะ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ central lock มีให้เหมือนกัน กระจกข้างเหมือนกันนะครับ ปรับไฟฟ้าได้พับไฟฟ้าได้อันนี้เหมือนเลย แล้วก็ด้านขวามีระบบควบคุมการทรงตัวอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่ะกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะคะ อันนี้เหมือนกันเช่นเดียวกัน ด้านบนเหมือนเลยนะครับ มีไฟได้ให้คู่นะด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งอันนี้ไม่แตกต่างนะครับ ที่บังแดดเป็นผ้าสีเทา มีกระจกให้สองฝั่งนะครับ เพดานผ้าสีเทาสวย สวยมากนะครับ เนียนกริบเลยยังดูดีมากๆนะฮะ เจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างเนี่ย เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผ่อนกับ Honda Leasing แล้วก็ไม่ผ่อนผ่อนไม่ไหว ก็เลยโดนยึด เราก็ไปประมูลมา ภาษีก็ไม่ต่อ สาม ปี โดนยกเลิกป้าย รอจดทะเบียนใหม่นะ แต่อย่างน้อยขอบคุณเขานะครับ ให้มาครบเลย เยี่ยมนะฮะ อันนี้ผู้ชายขับมือแรกมือเดียว คู่มือหนาปึกเลยมีให้ สมุดคู่มือเช็คระยะยังให้มาขอบคุณมากนะครับ ออกรถครับ กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ก็เท่ากับ ห้า ปีพอดี ห้า ปีพอดีนะครับ อ่า เป็นสีน้ำเงินนะครับ Brilliant Sport Blue นะครับ เลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด หนึ่งหกแปดศูนย์สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง เป็นตัว E ครับ ตัวเริ่มต้น รหัสตัวถัง F M R H F C ลงท้ายด้วย T หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม สามสองสามเข้าศูนย์สองครั้ง นะ สองครั้ง นะครับประวัติมีแค่นี้โทรเช็คศูนย์ให้ละไมล์ตรงนะครับตรงกับในในระบบแล้วก็ตรงกับในเล่มนะฮะ อ่าให้ดูป้ายเดิมก่อนแต่ว่าป้ายที่จะได้ขายจะไม่ใช่ป้ายนี้นะครับเพราะว่าภาษีเขาขาดต่ออายุครบสามปีจะโดนยกเลิกป้ายอันนี้คือป้ายตอนออกป้ายแดงนะฮะออกที่กรุงเทพเนี่ยจดทะเบียนก็ตุลาสองพันสิบเก้าครับสีน้ำเงินแท้โรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสองสาม เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด หนึ่งหกแปดศูนย์สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า ไปลองขับกันอ่ะถอยไปก่อนแต่อย่างน้อยมีกล้องหลังให้อ่ะก็โอเคแล้ววะนะฮะพวงมาลัยค่อนข้าง สะดวกนะครับค่อนข้างเบา แต่ก็ไม่ได้เบามากนะครับก็ยังคงไว้ซึ่งความแน่นความกระชับความ firm จับแล้วมั่นใจ เหมาะสำหรับขับทางไกลแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าออกตัวถือว่าพุ่งใช้ได้นะครับบล็อกนี้ Honda ทำมาเป็นสิบปีเพราะว่าเพราะฉะนั้นค่อนข้างชำนาญนะความเสถียรค่อนข้างไว้ใจได้แอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นนุ่มนวลนะครับ นะฮะอ่ะ ก็สะดวกสบายนะเป็นเก๋งที่ผมว่าขับทางไกลมันมากข้อดีของเขารุ่นนี้จุดศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างต่ำนะครับเป็นรถทรงวัยรุ่นนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้สูงมาจะเตี้ยๆนิดนึงแต่เวลาเข้าโค้งสาดโค้งอะไรเนี่ยผมว่ามั่นใจนะครับสาดโค้งแรงๆนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับวงเลี้ยวกันเลยนะครับ เก๋งไซส์นี้ก็เรื่องความคล่องตัวก็ไม่เป็นรองใครนะครับนี่เราไม่ได้หักหมดเลยนะครับ นี่เหลือๆเลยพี่น้องเห็นไหมกลับรถง่ายๆไม่ต้องโยกครับสบายนี่เหวี่ยงกันให้ดูแบบนี้เลยนี่วงเลี้ยวแคบมากนะครับ เพราะฉะนั้นยังได้เรื่องความคล่องตัวด้วยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สาวก Honda Civic ใครเล็ง Civic เอฟ ซี อยู่เคยใฝ่ฝันเคยอยากได้ตอนราคาที่ยังแพงที่ยังสูงที่ยังค่อนข้างแข็งวันนี้ราคาลงมาอยู่ในจุดที่บอกเลยมันน่าจัดจริงๆกับปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ สามหมื่น โลมีชุดแต่งโมดูโลให้รอบคันเท่ๆแบบนี้ ไปดูราคากันเลย Honda Civic เอฟ ซี ครับสุดยอดรถเก๋งขนาดกลางขวัญใจวัยรุ่นโอ้โหทรงนี้บอกเลยเป็นทรงที่หล่อเท่ที่สุดแล้วแต่งยังไงก็สวยแต่งยังไงก็หล่อมาพร้อมชุดแต่งเท่ๆโมดูโลรอบคันแบบนี้กับคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี Auto ไม่ สามหมื่น อย่างที่เรียนนะฮะคันนี้มีจดทะเบียนใหม่นะแต่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ใช่ว่าเคยเป็นซากพลิกคว่ำชนหนักอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับจดใหม่อันเนื่องมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ไม่ได้ต่อภาษีครบสามปีก็เลยโดนยกเลิกป้ายเพราะฉะนั้นต้องจดทะเบียนขึ้นมาใหม่รถยังสวยถูกต้องเหมือนเดิมเอกสารครบถ้วนถูกต้องแน่นอนไม่ต้องกังวลไปนะครับอ่ะคันนี้ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะฮะเป็นตัวรองท็อป แป แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เป็นตัว Minorchange เรียบร้อยแล้วนะครับ โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้เลย จริงๆ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผ่อนกับ Honda Leasing นะครับ แต่ว่าลูกค้าผ่อนไม่ไหวครับ เป็นรถยึดเข้าลานประมูล คันนี้เป็นรถประมูลมานะฮะ จาก Honda Leasing นะครับ ราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขายอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับ ราคาเงินสดกันก่อน ใครที่ซื้อเงินสดลดเลยเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ก็ถูกมากแล้วนะฮะ แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมครับสำหรับลูกค้าเงินผ่อนนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน ขึ้นไปนะครับ เราลดอีกครับ เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ได้ Honda Civic เอฟ ซี Minorchange ปี สองพันสิบเก้า ได้สีน้ำเงินสีโปรโมทแบบนี้ได้ชุดแต่งรอบคันในสไตล์โมดูโลเท่ๆแล้วไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ มี warranty ให้เหมือนเดิมฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และดูก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย สาวก Honda Civic ใครเล็งเจ้าตัว เอฟ ซี อยู่นะฮะ วันนี้บอกเลยราคาลงมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ อย่าช้า add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม